พิธีเปิดสอบนักธรรมชั้นตรีสนามหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามสอบวัดหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ศาลาอบรมสงฆ์ วัดหนองกุง ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ทำพิธีเปิดสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสอบวัดหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานเปิดและกล่าวให้โอวาท พร้อมด้วย พระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระครูสุตตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ประธานอำนวยการสนามสอบวัดหนองกุง พระสังฆาธิการ พระสงฆ์ สามเณร ผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย
การศึกษาและการจัดการศึกษา พระปริยัติธรรม เป็นพันธกิจหนึ่ง ในพันธกิจทั้งหกด้าน ของคณะสงฆ์ เป็นการ ธุระที่จะต้องอาศัย ความร่วมมือ จากภาคส่วนต่างๆเจ้าคณะพระสังฆาธิการในฐานะผู้บริหาร กิจการคณะสงฆ์ จะละเว้นเพิกเฉยต่อหน้าที่ไม่ได้
ทีนี้สาเหตุของการสอบไม่ได้รวมกัน ทั้งนักธรรมตรีโทเอกปัจจุบันนี้เป็นมาหลายปีแล้วแหละ ที่ไม่ได้จัดสอบพร้อมกันก็มามาจากสาเหตุ ที่จำนวนนักเรียนลดลง ในการสอบ สาเหตุที่ลดลงในส่วนหนึ่งก็เพราะว่า นักธรรมชั้นตรี มีการสอบจำนวนลดลง เพราะว่าส่วนมากเป็นพระบวชใหม่ เป็นพระนวกะ พระนวกานี้ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ว่า หลังจากออกพรรษาไปแล้ว รูปใดจะอยู่ต่อ เรียนต่อ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลาสิกขาไป เพราะฉะนั้นแม่กอง ธรรมสนามหลวง โดยมหาเถรสมาคม จึงได้กำหนด ในการสอบนักธรรมชั้นตรีมาในเทศกาลพรรษา
สำหรับพระภิกษุสามเณรในเขตอำเภอน้ำพอง เข้าสอบครั้งนี้มีทั้งหมด เก้าสิบห้า รูป ว่าด้วยสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง โดยเห็นชอบของมหาเถรสมาคม กำหนดให้นักเรียนนักธรรม และธรรมศึกษา เข้าสอบวัดความรู้การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรม ตามหลักสูตรของคณะสงฆ์พร้อมกันทั่วราชอาณาจักร
สนามสอบแห่งนี้ถือว่าการบริหารจัดการ เรื่องการเรียนการสอนมีความพร้อมจึงไม่มีปัญหา เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่อง ของการอุปถัมภ์บำรุง สนามสอบแห่งนี้ ได้ทำ เป็นมาได้ทำกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะมอบให้เจ้าคณะตำบลแต่ละตำบล ได้นำญาติโยม ได้นำภัตตาหารมาถวาย ผู้ที่เขาสอบทำสนามหลวงเป็นประจำทุกปี ถือว่าเรื่องอาหารก็มีพร้อมทุกอย่าง นอกจากนั้นเรื่องการดูแลควบคุม ก็มีเจ้าคณะตำบล มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นประธาน เจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลเจ้าเลขานุการเจ้าคณะตำบล ได้มาเป็น กรรมการในการควบคุมห้องสอบโดย พวกเราก็ได้คัดเลือกบุคคลที่มีความยุติธรรมพอสมควร ได้มาเป็นกรรมการในการสอบเพราะฉะนั้นสนามสอบแห่งนี้นักเรียนถึงแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยก็ตามไม่ถึงร้อยก็ตาม แต่การดำรงหรือการดำเนิน ดำเนินการขบวนการต่างๆพวกเราก็ทำพร้อมถือว่าไม่บกพร่อง
ทั้งนี้เพื่อให้การจัดสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสนามสอบวัดหนองกุง ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ภาคเก้า เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ การสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีโดยมีการจัดสอบนักธรรมชั้นตรี ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา รวมระยะเวลา สี่ วัน